ม้าอรนภาให้อั่งเปาน้องเกลพร้อมหอมฟอดใหญ่ขึ้นแทนหลานรัก ทำเอาแฟนๆอดยิ้มไปตามๆกัน เมื่อม้าอรนภาได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดน่ารักกับน้องอาบิเกล หลานสาวตัวน้อยสุดน่ารักผ่านทาง TikTok ส่วนตัว โดยคลิปดังกล่าวม้าอรนภาได้มอบอั่งเปาให้หลานรัก พร้อมกับหอมแก้มฟอดใหญ่แสดงความคิดถึง พร้อมกันนี้ยังเขียนแคปชั่นบอกเล่าความประทับใจว่า เจออาบิเกล หลานยายจำยายได้ เอ่ยชื่อยายม้า น่ารักที่สุด รู้เรื่องไปหมดทุกอย่าง ได้ฟัดให้หายคิดถึง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งยายและหลานกันอย่างล้นหลาม หลายคนยังพูดถึงความฉลาดและความน่าเอ็นดูของน้องอาบิเกล ที่แสดงความคุ้นเคยกับยายม้าได้เป็นอย่างดี เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจ และสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆทุกคนเลยละค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ